กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ เผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับที่ได้อภิปรายในเรื่อง Digital Wallet และในเรื่องของตัวงบประมาณอย่างกว้างขวาง ซึ่งนั่นเป็นประโยชน์ครับในการที่เราจะนำสิ่งที่ท่านให้ความเห็นสิ่งที่ท่านชี้แนะเอาไปปรับใช้ แต่ในคำขอบคุณก็ต้องมีสิ่งที่ต้องชี้แจงเพิ่มเติมครับเพราะว่ามันยังมีบางสิ่งที่ยังพูดไม่หมดเป็นความจริงที่พูดเพียงแค่ครึ่งเดียวซึ่งนั่นทำให้เกิดความสับสนซึ่งนั่นทำให้เกิดความไม่ถูกต้องซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องชี้แจงท่านประธานครับมีความจริงที่พูดไม่หมดอยู่เจ็ดประการ ประการแรกครับมีการพูดถึงเรื่องรัฐบาลมีวิสัยทัศน์ที่สั้นมีสายตาที่สั้นมีโครงการที่เรียกว่า Ignite Thailand ที่ถูกเปลี่ยนไปเป็น Ignore Thailand ในเรื่องการที่จะดูถูกดูแลดูละเลยประชาชนซึ่งนั่นไม่เป็นความจริงครับผมจะเรียนแบบนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งจนกระทั่งการตั้งรัฐบาลใหม่ๆสิ่งที่เรานำเสนอมาโดยตลอดและสิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอดนั่นคือภาวะเศรษฐกิจของประเทศเข้าสู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงเข้าสู่ในภาวะที่เราต้องทำอะไรสักอย่างนั่นจึงเป็นที่มาครับว่าทำไมเราจึงต้องมีนโยบาย Digital Wallet ตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งซึ่งในช่วงนั้นก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายครับบางก็ว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเลยหรือบ้างก็ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินน้อยกว่านี้ก็เพียงพอผมว่าความจริงจนถึงวันนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและได้รับการยอมรับเป็นฉันทามติว่าเศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันนั้นมีปัญหาต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจและไปถึงจำนวนเม็ดเงินที่เหมาะสมในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นก็ควรอยู่ในระดับที่รัฐบาลนำเสนอในช่วงที่มีการเลือกตั้งนั่นคืออะไรครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นแต่นั่นคือสิ่งที่ท่านมองข้ามนั่นคือสิ่งที่เรามองขาดแต่นั่นคือสิ่งที่ท่านมองไม่เห็นและนั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะ ignite ประเทศไทยแต่นั่นคือสิ่งที่ท่าน ignore ประเทศไทยต่างหากนั่นคือสิ่งที่เราเจอทุกท่านครับนอกเหนือจากเรื่องของตัว Digital Wallet แล้วก็ยังมีการพูดถึงว่าการจัดงบประมาณปีหกแปดนี้เหมือนเอาเหล้าเก่ามาใส่ในขวดใหม่ผมเรียนแบบนี้ครับ Ignite Thailand เป็นโครงการใหม่และการจัดสรรงบประมาณนั้นก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ Ignite Thailand ของรัฐบาล เรามีการตั้งงบประมาณในการพัฒนา Financial Hub หรือศูนย์กลางทางการเงินเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่า เรามีการตั้งงบประมาณเพื่อเป็นศูนย์กลางในการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าจากงบประมาณปีที่แล้ว เรามีการตั้งงบประมาณเพื่อการพัฒนายานยนต์อัจฉริยะเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า และสุดท้ายเรื่อง Aviation Hub หรือเรื่องศูนย์กลางทางการบิน มีการตั้งงบประมาณเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเหล่านี้ไม่เหมือนเดิมครับ แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง ซึ่งผมอยากจะสรุปว่านี่คือเหล้าใหม่ ที่ท่านยังอาจจะลิ้มรสไม่ถึง ที่ท่านอาจจะยังมองไม่เห็น หรือที่ท่านอาจจะตั้งใจที่จะมองข้ามไป ความจริงที่พูดไม่หมดข้อที่สองครับ เรื่องของหนี้สาธารณะ มีการพูดกันอย่างหลากหลายว่าหนี้สาธารณะของประเทศไทยมีปัญหารัฐบาลก่อหนี้รัฐบาลกู้หนี้ยืมสิน ต้องถามกลับครับว่าหนี้สาธารณะของประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายหรือไม่ พูดกันด้วยหลักการพูดกันด้วยตัวเลขครับ ปัจจุบันหนี้สาธารณะของประเทศไทยรวมตัวงบประมาณต่างๆเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่การมองหนี้สาธารณะโดยมิติที่มองไปด้วยตัวเลขโดดๆนั้นอาจจะยังไม่ครอบคลุม เราต้องดูไปถึงไส้ในของหนี้สาธารณะ ใน หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ราว สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้สาธารณะที่ไม่ได้เป็นภาระกับรัฐบาล ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นเรื่องของ เอฟ ไอ ดี เอฟ ต่างๆนะครับ ที่เป็นหนี้ที่มีการใช้จ่าย มีการจ่ายหนี้โดยแหล่งงบอื่นๆ ที่ไม่ใช่แหล่งงบประมาณ เพราะนั่นไม่ใช่ภาระของงบประมาณ ไม่ใช่ภาระของรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากมองหนี้สาธารณะด้วยตัวเลขโดดๆแล้ว เราจะไม่เห็นสิ่งนี้ครับ เราพูดกันถึง หกสิบ กว่า ใกล้ เจ็ดสิบ กว่า แต่เราไม่เคยคุยกันถึงไส้ในของหนี้สาธารณะ อีกประเด็นหนึ่งครับในการบริหารประเทศในการดูหนี้สาธารณะนั้น เราเปรียบเทียบเสมอกับหนี้ครัวเรือน สองเสานี้เป็นสองเสาคู่กันครับ อันหนึ่งเป็นหนี้ของภาครัฐ อันหนึ่งเป็นหนี้ของประชาชน ถามว่าก้อนไหนอันตรายกว่ากัน ผมตอบง่ายๆครับ หนี้ครัวเรือน อันตรายกว่าหนี้สาธารณะเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาครัฐต้องทำอย่างไรครับ เราต้องใช้ตัวก้อนหนี้สาธารณะเพื่อที่จะมาชดเชย เพื่อที่จะมาจุนเจือความเดือดร้อนของประชาชนในส่วนของหนี้ครัวเรือน ต้อง balance สองเสานี้ให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ควรจะทำ และถ้าหากว่าพูดถึงว่าหนี้สาธารณะนั้นสูงเกินไปหรือไม่ ทุกอย่างมันมีกฎหมายกำกับอยู่ครับ ว่าสูงเกินไปหรือไม่ ดูจากตัวเลขดูจากกรอบของกฎหมาย อันแรกทุกคนทราบครับหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่สองครับภาระหนี้ต่อการประมาณการรายได้ต้องไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเราอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่สามครับหนี้สาธารณะที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศ ต้องน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเราอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอันสุดท้ายครับหนี้สาธารณะที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศต่อเรื่องของการส่งออกและบริการต้องน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเราอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเหล่านี้ครับที่ต้องเอามาคุยกันว่าหนี้สาธารณะนั้นเป็นปัญหาหรือไม่หนี้สาธารณะนั้นสูงเกินไปหรือไม่ดูกันที่ตัวเลขดูกันที่หลักการครับ ประเด็นที่สามครับที่เป็นความจริงที่พูดไม่หมด นั่นคือเรื่องของการเสพติดการขาดดุล จริงหรือไม่ ท่านที่อภิปรายต่างๆ ก็น่าจะได้ศึกษาแผนการคลังระยะปานกลางหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า เอ็ม ที เอฟ เอฟ รัฐบาลมีการระบุ อย่างชัดเจนครับว่าการขาดดุลในปีต่อๆไปควรจะอยู่ที่เท่าไหร่และเรารักษาการขาดดุลงบประมาณให้อยู่ในเกณฑ์อย่างไร การขาดดุลงบประมาณครับ จริงอยู่ครับปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่สูง สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ของของตัว จี ดี พี นะครับแต่จะลดลงเหลือ สามจุดสี่แปด ในปีหน้าลดลงเหลือ สามจุดสองแปด ในปีต่อไปและในที่สุดเข้าสู่กรอบที่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในปีต่อไป ที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่วางไว้ครับ และนั่นไม่ใช่การเสพติดถ้าการเสพติดมันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันต้องคงอยู่ในระดับสูง แต่อันนี้เป็นตัวเลขที่อยู่ในแผนการคลังในระยะปานกลางซึ่งทุกท่านเห็น และยังมีวาทกรรมเรื่องเกี่ยวกับการเสพติดการขาดดุลงบประมาณซึ่งตรงข้ามกับข้อเท็จจริง ความจริงที่พูดไม่หมดข้อที่สี่ครับ เรื่องการชำระเงินต้น น้อย รัฐบาลมีแต่การสร้างหนี้ไม่เกิดการชำระเงินต้นไม่เกิดการชำระต่างๆผมชวนไปดูที่ตัวเลขครับ ในงบหกแปดมีการตั้งงบประมาณในการที่จะใช้หนี้ชำระเงินต้น อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เป็นสัดส่วนอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งชนเพดาน ไม่สามารถตั้งงบประมาณในการชดใช้เงินต้นสูงกว่านี้ได้ อันนี้เป็นความจริงที่ท่านพูดไม่หมดครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้จะสรุปว่ารัฐบาลมีการตั้งชำระหนี้เงินต้นเต็มเพดานและสูงที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในกรอบที่มีอยู่ ความจริงที่พูดไม่หมดข้อที่ห้าครับ เรื่องการชำระดอกเบี้ย ภาระดอกเบี้ยของรัฐบาลนั้น ชำระน้อย หรือไม่ ในปีหกแปดครับในงบปีหกแปดเรามีการตั้งชำระดอกเบี้ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สามหมื่นสองพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนั่นก็มากกว่างบตอนหกหกครับที่เราตั้งไม่พออยู่ที่ เก้าพัน ล้านบาทอันนี้เราตั้งเกินขึ้นมาอีกนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเวลาดูภาระดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสิ่งที่ต้องดูคืออะไร อัตราดอกเบี้ยนโยบาย ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ถามว่ามันอยู่ขาลงหรือขาขึ้นคำตอบคือขาลง เพราะฉะนั้นการตั้งงบประมาณอะไรต่างๆต้องดูภาวะเศรษฐกิจโลกต้องดูภาวะของโลกว่ากำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหนตั้งให้สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก มีการพูดถึงอีกเรโชหนึ่งครับที่มีการพูดถึงบ่อยนั่นคือเรื่องของภาระดอกเบี้ยต่อรายได้ ว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่อยู่ในกฎหมายครับ ไม่อยู่ใน indicator ที่อยู่ในกฎหมายแต่เข้าใจดีครับว่ามันเป็น indicator ที่ credit rating ทั้งหลายดูว่าภาระดอกเบี้ยต่อตัวเงินได้ของเราเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถ้าเกินก็อาจจะเป็นภาระทางงบประมาณได้ แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับ Credit Rating ไม่ได้ดูจากตัวเลขเหล่านี้โดดๆเขาดูครับว่าภาระดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นการกู้หนี้ยืมสินต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเอาไปทำอะไรเขาดูกว้างกว่านั้น indicator ที่เขาดูกว้างกว่านั้นเยอะกว้างกับการที่ดู indicator เป็นตัวตัว เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถสรุปได้ครับว่า ตัวเลขหนึ่งตัวนั้นจะทำให้ประเทศมีปัญหาเรื่อง Credit Rating เป็นการมองมิติเดียว ประเด็นที่หกครับมีการพูดถึงเรื่องว่ารัฐบาลมีการปั้นตัวเลข จี ดี พี ในตัวเลขงบประมาณนะครับอันนี้เป็นประเด็นตั้งแต่ปีที่แล้วละว่ามีการปั้นขึ้นไป สี่จุดหนึ่ง ปีหน้า สี่จุดเก้า ทั้งที่จริงๆประมาณการอยู่ที่สองกว่าๆถึงสามนะครับมันเป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเป็นตัวเลข nominal จี ดี พี กับ real จี ดี พี ซึ่งซึ่ง เป็นเป็นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับแต่ก็ประเด็นนี้มีการพูดกันซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก ประเด็นสุดท้ายครับ มีการพูดถึงว่า Digital Wallet นั้นจะเป็นพายุหมุนที่ซัดไปสู่หลุมดำ เพราะมีสินค้าเข้ามาจากประเทศจีน ต่างๆ แล้วก็มีการพูดถึง e-commerce ต่างๆ ผมเรียนอย่างนี้ครับ สินค้าที่เข้ามาจากประเทศจีนส่วนใหญ่เข้ามาทางลักษณะ e-commerce และท่านมีการยกว่า e-commerce จะเป็นตัวดูด พายุหมุนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจาก Digital Wallet แต่ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ ถ้าท่านศึกษาเงื่อนไขให้ดีของตัว Digital Wallet เงื่อนไขแรกๆของเรา ต้องเป็นการใช้จ่ายแบบ face to face เราอยากให้คนมาเจอกันคนมาใช้จ่ายกัน ไม่ใช่การที่เป็นการซื้อออนไลน์ เป็นเงื่อนไขที่ท่านต้องศึกษาให้ดีก่อนที่จะ นำเสนอต่อสาธารณะ ทุกท่านครับ นี่คือสิ่งที่ อยากจะชี้แจงให้กับ ทุกท่านได้ทราบในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของวิธีการงบประมาณที่จะได้รับความจริงที่ตรงกัน ความจริงที่เต็มจำนวน ความจริงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารัฐบาลมีความตั้งใจจริงครับในการที่จะจัดสรรงบประมาณก้อนนี้ให้สอดคล้องกับพันธกิจ สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ และสอดคล้องกับสิ่งที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
ครับต่อไปขอเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง